รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษของนางจุฬาลัย เวสถน ผู้อำนวยการโรงเรียนแสงทรัพย์ประชาวิทยาคาร สหวิทยาเขตหนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้วางแผนบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และวางแผนมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหารครู ผู้ปกครองและชุมชนร่วมกันพัฒนาการศึกษา ดำเนินการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการใช้หลักสูตรในการจัดการศึกษา มาใช้ในการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยยึดหลักการจัดกิจกรรมในรูปแบบ Active Learning สนับสนุนการพัฒนาสื่อนวัตกรรม และการนำเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ด้านที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษาโดยยึดหลักกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี บริหารจัดการงานสี่ฝ่ายที่ชัดเจน เป็นรูปธรรมและเป็นระบบ โดยมีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่ส่งเสริมกิจกรรมของผู้เรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ โดยส่งเสริมให้ครูเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการจัดสรรทุนการศึกษาให้กับนักเรียนอย่างเป็นธรรม เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม การบริหารเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีนโยบายกลยุทธ์และใช้นวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุกมาใช้วางแผนในการศึกษา ใช้นวัตกรรม พี เอ โอ อาร์ Model โดยการพัฒนาการนิเทศเชิงบูรณาการที่เน้นการลงมือปฏิบัติเชิงรุก Active Learning และการสะท้อนความคิด โดยใช้หลักการปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาการเรียนรู้และยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พร้อมทั้งใช้ระบบสารสนเทศออนไลน์และออฟไลน์ มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านที่สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ส่งเสริมการสร้างภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาสถานศึกษา และส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียนในด้านการเรียน และมีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ในกลุ่มโรงเรียน เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาการจัดการศึกษา และมีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ พร้อมทั้งมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาโรงเรียนให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขและปลอดภัย ด้านที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ สมรรถนะวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น เพื่อนำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนางานในหน้าที่และการบริหารจัดการศึกษา ตอนที่ สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนาที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้จัดทำข้อตกลงประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาการนิเทศเชิงบูรณาการที่เน้นการลงมือปฏิบัติเชิงรุก Active Learning และการสะท้อนความคิด โดยใช้หลักการปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม พี เอ โอ อาร์ บริหารจัดการเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้สำหรับเป็นแนวทางในการส่งเสริมให้ครูนำชุมชนแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนได้รูปแบบการพัฒนาครู โดยการเน้นการจัดการนิเทศเชิงบูรณาการ เพื่อให้ครูจัดการเรียนการสอนเชิงรุก นักเรียนมีผลการอ่านคิด วิเคราะห์ และเขียน สูงกว่าเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นไปตามเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพของโรงเรียน มีผลการติดศูนย์รอ มส มผลดลง เนื่องจากนักเรียนมีความสุขในการเรียน ครูผู้สอนมีการวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย ผู้ปกครองมีความพึงพอใจในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ทำให้มีจำนวนนักเรียนในแต่ละปีเพิ่มขึ้น องค์ประกอบที่ สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้าได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา และหน่วยงานต้นสังกัดให้เป็นคณะกรรมการในโอกาสต่างๆ ทั้งในระดับสหวิทยาเขตและระดับเขตพื้นที่ดังนี้ คณะกรรมการการแข่งขันศิลปหัตถกรรมสพมสุรินทร์ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมน้ำพริก ผักสด เครื่องเคียง ระดับชั้น ม.ต้น และม.ปลาย คณะกรรมการบริหารหลักสูตรและวิชาการของสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นอกจากนี้ยังมีส่วนส่งเสริมและสนับสนุนในการพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษาให้มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ องค์ประกอบที่ สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ มีความซื่อสัตย์สุจริต กล้าคิด กล้าตัดสินใจ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ ดำรงตนเป็นแบบอย่างและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการที่ดี เคารพศักดิ์ศรี ยอมรับความแตกต่างของบุคคล มุ่งประโยชน์ส่วนรวม มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลัง เต็มความสามารถ คำนึงถึงคุณภาพของการศึกษาเป็นสำคัญ ผลงานที่เกิดกับสถานศึกษา รางวัลผู้บริหารดีเด่น เนื่องในงานวันครูปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัล การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ ได้รับรางวัลเหรียญทองจำนวน เก้า รายการ ได้แก่ รองชนะเลิศอันดับที่สอง จำนวน สอง รางวัล และรางวัลเหรียญทองเข้าร่วมจำนวน เจ็ด รางวัล ผ่านการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง ผลการคัดเลือกนวัตกรรม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practices ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ระดับดีเยี่ยมประเภท การส่งเสริมทักษะการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยการจัดการเรียนรู้แบบใช้คำถาม Question Method บนฐานการประเมิน พิซซ่า และรางวัลนวัตกรรม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practices ระดับคุณภาพดีมากประเภท การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย รางวัลการคัดเลือกอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ตำบลตาออง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ ประเภทอายุ เจ็ดถึงสิบห้า ปี รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงปวริศา ประดับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับที่สอง เด็กหญิงวิลาวัลย์ ผดุงดี รางวัลชมเชย เด็กหญิงพิมพิสา ชัยศรี เด็กชายทนพัฒน์ หมู่ทอง ประเภทบุคคลทั่วไป รางวัลรองชนะเลิศ อันดับที่สอง นายอุทัย สมเพชร ตำแหน่ง ครูชำนาญการ